ดูเกมกันครับ เป็นฝั่งของนครปฐมเจ้าถิ่นนะครับเป็นฝ่ายคิลุกเริ่มเล่นนะครับขอนแก่นเร่งต่อ บอลเปิดมาได้โขก แล้วยังตามตะคุบคว้าไว้ได้ครับโอ้โหวัฒนชัย วาโดรับช่วงต่อแต่มีคนเดียวครับวาโดเปิดไปด้านไกลมีเพื่อนนะครับแล้วได้แปะกระแทกหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจังหวะเปิดของวาโดให้กับพีประพบเลยครับ
บาวโดครับโอ้โหแล้วตรงนี้ที่เปิดไปเนี่ยเหลือๆเลยครับแล้วไม่มีตัวประกบเลยนะครับ ทีมประพบได้วิ่ง
เนสโต วางโค้งมาได้โค้งโอ้โหลูกนี้ มา super save ของจิรวัฒน์เนี่ยเลสลี่ เลสลี่อับโร คืนหลังเออร์เนสโตบรรจงเปิดโค้งมาสัญชัยได้โค้งโอ้ยบอลจะเสาเรียบร้อยครับโอ้จังหวะโค้งของสัญชัยไปเข้าเสาไกล
ขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับเลสลี่ที่ฝากมาให้เออร์เนโซและเปิดมาเนี่ยโอ้โหสัญชัยหม่ง
บอลโดพลิกมาเล่นได้ครับบอลโดจะไต่เส้นมาครับล็อกกลับมาครับบอลโดเงยหน้ามองและโค้งลูกนี้เอาชนคานครับ ทีสนุพงศ์จะอ้อมให้ครับลองจิวลองจิวกระชากไปเองเจอขวางสองลองจิวเปิดด้านไกลได้โค้งโอ้โหแล้วเป็นผลแล้วครับมากับการเอาดันดิสขึ้นมาเล่นศูนย์ห้าตัวเป้าครับหนึ่งสองขอนแก่นไล่มา
จาก ลองจิวนะครับที่พลิกเปิดมาโอ้โหไม่ล้ำครับเหลือเยอะเลยแล้วก็หม่งผ่านวัฒนชัยเข้าไปนะครับ มาแต่ก็ไม่ทันครับ ผู้ตัดสินคุณชัยเลิกก็เป่าจบเกมเลยครับ